คือแบบซ้อมเดินทุกเช้านะคนนั้นน่ะ แต่ไม่ไหวเพลีย
เอาเอาจริงเอาจริงไม่ไหว
หนีหนีแถวหนึ่ง
ร่างกายอ่อนแรง
เอาจริงไม่ไหวเออ
หมดแล้วข้าวผัดอ่ะ
Go
ฮะ
กลับเถอะ
เอาไป กลับเถอะ
เย้
เย้
สวัสดีค่ะทุกคนนี้วันแม่นะคะ Today is Mother's Day and I travel with my family at Rabbit Hill Resort นะคะ ตอนนี้ก็จะเดินทางไป กำลังเดินทางไปถีบเรือนะคะ นี่อยู่กับพ่อนะคะ เพราะว่าคนอื่นลงไปกันหมดละ นี่นะคะ เราก็เจอแล้วสมาชิกหนึ่งคน พี่มิ้น นะคะมาใจ ป้านี่เป็นป้าของเรา และสมาชิกคนต่อไป ลุงหมี
เดี๋ยว สวัสดีครับ เรามาเที่ยวกันนะครับ
เอาเฮ้ย เปลี่ยนเฉยเลย
อันนี้เป็น
ขายครับขาย
โอเคถือของ
กันไป โอเค วันนี้ปู่กับย่าก็มาแล้วปู่
อ่าเอาปุกยามาแล้ว ทักทายทักทายหน่อย
อ้าวยาทำอะไรอ่ะ
ทักทายหน่อย เอาแม่
ย่าหาแมสอยู่
ไม่ต้องใส่ก็ได้เราอยู่ตรงนี้
ไม่ต้องใส่ก็ได้ย่า
ใส่เราอยู่ตรงเก้าอี้พอ
และสมาชิกคนสุดท้ายนะคะก็คือคุณแม่
ฮัลโหลเด็กๆ เด็กๆของแม่ครับ
อันนี้นะคะ ระหว่างนั่งรอต่อคิวไปถีบเรือนะคะ ก็มานั่งเล่นชิงช้าก่อนเขามีชิงช้าให้เล่นด้วยนะ
<laughs> รอเรือปั่นเรา เรือปั่นเราก็ต้องรอคิว แต่ไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียส ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน เออ
เอาลุงหมีนะตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปถีบเรือกับพี่มิ้น โอ้แดดแรงสะบัดเลย
ทางขวาผักต้องไปแต่ผักลงหันไปทางขวาไปคนเดียวสิจะไปทางขวาปะ มันได้ไปทางขวา
ก็นี่ทางขวาพี่มิ้น
อ๋อมันจะค่อยๆเลี้ยวใช่ไหม
ใช่ มันจะไม่ได้หักเลยทีเดียว
โอเคโอเค
ทักทายกล้องหน่อย เออ ไป
ค่ะสนุกไหม
สนุกไหมอ่ะ สนุกมากปั่นได้ไม่ถึงสิบนาทีกลับละ เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยขา
ว่าใจเหนื่อยมากเลยขาเพลียเลยอ่ะ
โอ้ครับเหนื่อยมาก
หมู่บ้านกระต่าย เล่นกับกระต่าย แปดถึงสิบแปดจ้า ไหนพี่ผักของน้อง
นี่นี่มา ตามมาตามมา
<laughs> น่ารักเชียว
ขอหน่อยมามามา พี่จะเอาตัวนี้
มาอีกแล้วตัวหนึ่งแล้วลูก <laughs>
อาบน้ำกันไหมพวกเรา เออแต่เราฉันอาบน้ำ
ไม่ต้องรีบจ้ะไม่ต้องรีบ
เดินมีแล้ว
ไปไหนเลย
เออก็เปิดแอร์แล้วก็เย็นแล้วอาบ
ปันใหญ่สองคน